สวัสดีค่ะบีบีวันค่ะ
สวัสดีค่ะ มิงประออนรัตน์ยอดเนนค่ะ พบกันทุกวันศุกร์นะคะ กับช่วงของวัยรุ่นเซ็งในรายการเจตนาดีวันนี้ค่ะ
แล้วค่ะวันนี้นะคะเรามีน้องๆ4คนมาเซ็งกันเรื่องราวอะไรบ้างเดี๋ยวต้องคอยติดตามนะคะแต่ว่าพูดถึงสภาวะเศรษฐกิจในบ้านเราตอนนี้
ใช่ค่ะ โหตอนนี้นี่ลำบากมากจะใช้เงินทีนี่ต้องระมัดระวังกันมากขึ้น
ลำบาก จากเติมน้ำมันถังละ 1,400 ตอนนี้เป็น 2,500 แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอาหาร สินค้าอุปโภคบริโภคราคาแพงขึ้น
โอ้ ข้าวเหนียวนี่คือแบบถุงละ5 บาทเมื่อก่อนเป็น10 บาทละ
ตอนนี้หดลงนิดนึง ถ้า 5 บาทเท่าเดิม
ได้
แต่ขนาดปริมาณจะน้อยลง
ใช่โอ้ คือทุกเมื่อก่อนหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยสภาวะเศรษฐกิจเป็นภาพโดยรวมจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนกระทบหมด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ รวมไปถึงรถสาธารณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่ ก็กำลังจะมีการปรับขึ้นราคาเร็วๆนี้แล้ว
ใช่ นี่แหละค่ะเรื่องนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันเพราะว่าน้องๆหลายๆคนนะคะยังไม่มีรถเป็นของตัวเองอาจจะต้องอาศัยบริการรถสาธารณะหรือว่ารถแท็กซี่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เหล่าวัยรุ่นเซ็งทั้ง 4 คนเนี่ยเขาจะมาระบายความรู้สึกของเขาอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องติดตามแต่ตอนนี้นั่งอยู่กับเราทั้ง 4 คนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหวาน ธรรมทิพย์สุกเกษมค่ะ นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะบัญชีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบอยครับชื่อประยุทธ์ภักดีนอกครับ เรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับ
สวัสดีค่ะพึ่งค่ะนรัตน์ค่ะ จบปี 4แล้วค่ะเศรษฐศาสตร์เหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชูครับ อมรเทพชรชัยครับ คณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับ
แล้ววันนี้นะคะน้องๆทั้ง4คนก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เขาได้ประสบพบเจอเกี่ยวกับการใช้รถสาธารณะด้วยค่ะ
ค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เรามาพูดคุยกันค่ะ ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงของวัยรุ่นเซ็งกันต่อนะคะ อย่างที่ได้บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องของรถสาธารณะหรือว่ารถแท็กซี่เป็นหลักเลยวันนี้
เดี๋ยวมีข่าวเก่ามาค่ะข่าวเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเก่าเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ย่เขาได้ผ่าน
ค่ะ ใช
process ได้ไปบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าปรับขึ้นค่าแท็กซี่10 บาทต่อค่าโดยสารเดิม100 บาทนะคะให้ปรับค่าโดยสารมีทางเลือกให้2ทางคือ 1 จะเริ่มต้นที่ 35 บาทเหมือนเดิม แต่ว่าก็คือจะปรับระยะทางประมาณ 50 สตางค์ถึง 1 บาท
อืม
หรือจะปรับค่าเริ่มต้น 40 บาท แล้วก็ค่อยๆ ปรับระยะทางเนี่ยประมาณ 50 สตางค์นะคะ อันนี้ก็ต้องดูกันไปและจะกำหนดให้ราคามิเตอร์ในทุกพื้นที่วิ่งในต่างจังหวัด แล้วก็ในกรุงเทพนั้นได้รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอน
อืม ใช่ก็มีการร้องเรียนกันอยู่นะคะว่า
ค่ะ
จะยอมไหมหรือจะไม่ยอมยังไงบ้างนะคะซึ่งข้อสรุปก็คงจะเร็วๆนี้แหละที่เราคงจะได้ทราบกันแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราพบเจออะไรบ้างเกี่ยวกับการนั่งรถแท็กซี่สาธารณะเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี
อืม ฝั่งนี้แล้วกันเนาะน้องบอยใช้บ่อยไหมคะแท็กซี่
ก็ไม่ค่อยบ่อยครับ
เพราะมีรถเป็นของตัวเอง
ไม่ครับเพราะว่าอยู่มหาวิทยาลัยแล้วอยู่หอพักก็เลยจะเดินไปเรียนมากกว่า
อ๋อ จะเดินไปเรียนมากกว่าแต่ว่าก็ได้ขึ้นบ้าง
ก็ได้ขึ้นบ้างครับ
ขึ้นตอนที่แบบว่าสมัยที่แบบแท็กซี่ยังฟู่ฟ้ามีเยอะๆมีแบบว่าไม่ได้มีสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหม
ครับใช่
ทุกวันนี้ยังขึ้นอยู่ไหม
ก็ขึ้นอยู่บ้างครับเวลาคือบ้านจริงๆอยู่ต่างจังหวัดก็จะกลับมาจากหมอชิตเนี่ยครับก็จะขึ้นมาก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเพราะว่าแท็กซี่ดึกๆไม่ค่อยเรียกคนครับ
ค่ะ อ๋อแล้ว
คนจะน้อย
อืม
คุณลุงแท็กซี่นี่มีบ่นบ้างไหม
ก็ส่วนใหญ่เขาชอบคุยเรื่องการเมือง
อืม
ชวนคุย
โอ้ยอย่าไปคุยกับเขานะ
ครับ ก็บางทีชวนคุยเสร็จถ้ารู้ว่าเราอยู่คนละฝั่งกับเขาก็จะนั่งเงียบ
อืม
ครับผมครับไป
ดีเขาไม่ไล่ลงรถ
ดีไม่โดนไล่ลง
ใช่
เออ
นะคะ
<laughs> นั่งเงียบครับ
นะ นะนะคะแล้วก็น้ำหวานล่ะคะ
น้องหวานนี่คือตอนช่วงอยู่ที่ปีตอนเรียนปีหนึ่งเนี่ยคือบ้านอยู่ไกลมหาลัยมากคือจะขึ้นแบบขึ้นทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่แท็กซี่บ่อยมากอะไรเงี้ย
แต่ว่าแชร์กันสองคนพี่น้องใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มา
เขาไม่ได้เป็น
อยู่คนละที่
อยู่คนละที่กันเลย
เราอยู่คนละที่กัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่บ่อย
บ่อยเลยโอ้ยเรื่องเยอะแท็กซี่นี่ให้หวานเรื่องเยอะมาก
ๆจริงเหรออันไหนลองเล่าให้ฟังสิอยากรู้
ใช่แบบ เคยขึ้นแบบตรงแบบแถวสามย่านอย่างเงี้ยแล้วแบบขึ้นพอขึ้นไปปุ๊บแบบบอกเขาว่าพี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงหน้ามาบุญครองนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกแล้วเขาก็แบบยังไม่ถึงมาบุญครองเลยแล้วเขาก็แบบเลี้ยวซ้ายไปแหละเข้าประตูมหาลัยไป